คลิปนี้นะคะก็พาทุกท่านมาชมไอเดียการประดิษฐ์กรวยสานนะคะ โดยสานจากใบเตยลายค่ะ ก็จะใช้ห่วงสองขนาดนะคะ โดยขนาดห่วงก็อยู่ที่ประมาณ สิบเซนติเมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ก็ใช้เส้นใบเตยลายนะคะนำมาถักเข้ากับเส้นห่วงแบบนี้นะคะ โดยเราก็จะขึ้นเส้นไว้ก่อนสี่เส้นนะคะ เพื่อล็อกไม่ให้ตัวห่วงเคลื่อนนะคะ จากนั้นก็พันลอดมาแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ ถักขึ้นมา แล้วก็ลอด ใต้เส้นมาแบบนี้นะคะ อ่า แล้วเขาก็จะมีลักษณะไขว้กันแบบนี้ค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ จากนั้นสอดเส้นลงค่ะ อ่า เขาก็จะไขว้กันแบบนี้นะคะ ตัวเส้น อ่า ถักลงไปข้างล่างค่ะ จากนั้นลอดเส้นขึ้นไปตรงช่องนี้นะคะ อ่า แล้วรวบเส้นเข้าด้วยกันค่ะ ก็จะได้เส้นถักหนึ่งเส้นนะคะ ซึ่งลายการถักนี้ก็นำมาจาก ลายการถัก งาข้องนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องจักสานโบราณนะคะสำหรับ ใส่ปลานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวงาที่อยู่บนฝาของข้องนะคะ ชื่อลายก็ชื่อว่า ลายปลาไหลร้องไห้ค่ะ แล้วก็จะมาถักนะคะ ซึ่งการนำใบเตยลายมาถักก็เพื่อให้เห็นสีสันของตัวใบนะคะ ซึ่งใบเตยลายเองก็มีสีสันที่สวยงาม คือมีสีเหลืองแล้วก็ ปนด้วยสีเขียวค่ะ เมื่อนำมาถักก็จะได้สีสันที่แปลกตาดีนะคะ แล้วก็เขามีความแข็งแรงทนทานค่ะ เวลาถักมันก็จะคงรูปค่ะ อ่า ให้อารมณ์เหมือนเราใช้ตอกถักนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีความคงทนเท่าตอกเท่าไร เพราะว่ามันเป็น ใบไม้สดนะคะ เราก็ถักมาโดยรอบแบบนี้นะคะ ถักอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดเส้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วเวียน สอดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเวียนรอบใต้เส้นค่ะ จากนั้นลอดมาข้างหน้าเส้นนะคะ อ่า มันก็จะเป็นห่วงคล้องอยู่แบบนี้นะคะ แล้วสอดขึ้นค่ะ จับเส้นไขว้กันค่ะ จากนั้น นำเส้นลอดเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วรวบค่ะ อ่า ดึงปมให้ตึงนะคะ ก็จะได้เป็นกรวยแบบนี้ค่ะ ต่อมาในส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นส่วนของชิ้นงานใบตองค่ะ เราจะเย็บเป็นกลีบกุหลาบนะคะ อ่า เป็นกลีบกุหลาบแย้มนะคะ พับสามเหลี่ยม แล้วยกกลีบทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ขนาดใบตองก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ยาวประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะคะ อ่า ยกกลีบซ้อนกันมาแบบนี้ จากนั้นใช้เข็มค่ะ เย็บยึดค่ะ ดึงพลีทจีบลงมานะคะ และใช้แม็กเย็บยึดไว้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำเป็นกรวยกันนะคะ โดยเราก็จะจับจีบมาเรียงซ้อนกันสี่จีบก่อนนะคะ และใช้แม็กเย็บยึดไว้ค่ะ และตัดส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นใช้เข็มด้ายเย็บรวมส่วนปลายกรวยเข้าด้วยกันนะคะ เย็บยึดให้แน่นๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันการหลุดของตัวชิ้นใบตองค่ะ ต่อมาแล้วก็รวมส่วนตัวกรวยเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกรวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำทั้งสองชิ้นส่วนมาประกบเข้าด้วยกันค่ะ ส่วนท้ายของกรวยเราก็จะตกแต่งด้วยกลีบบัวสัตบรรณนะคะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะกรวยแบบนี้ค่ะ สามารถทำเป็นช่อดอกไม้นะคะ ตกแต่งดอกไม้ลงไปในนี้ เพื่อนำไปบูชาพระหรือว่าช่อดอกไม้แสดงความยินดีในโอกาสต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ